สถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม YateemTV เสนอรายการ
دستورنا القرآن وديننا الإسلام.
เตือนใจให้จดจำ อาจารย์ชาฟีอี จันปอด
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الكريم نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความเมตตาความดีงามฮิดายะห์ทางนำจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงได้โปรดประสบกับพี่น้องผู้ติดตามรับชมรายการทุกท่านครับอัลฮัมดุลิลลาห์ครับท่านพี่น้องวันนี้เรากลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายการเตือนใจให้จดจำวันนี้เรื่องราวที่เราจะคุยกันก็ยังคงอยู่ในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของบาปใหญ่ถ้าหากว่าเราไม่รู้จักที่จะป้องกันถ้าหากว่าเราไม่รู้จักที่จะหักห้ามตัวเองมันก็จะทำให้เราก้าวสู่เรื่องราวที่ฮารอมและเป็นบาปใหญ่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตรียมโทษอันร้ายแรงไว้สำหรับพวกเราวันนี้เรื่องที่จะคุยครับท่านพี่น้องนั่นก็คือเรื่องของอะไรอัลรุกยะห์ อ่าอันนี้เอาสักนิดหนึ่งนะท่านพี่น้องนะเรื่องของรุกยะห์เรื่องของอะไรเรื่องของเวทมนต์ไสยศาสตร์นะเรื่องของรุกยะห์เนี่ยรอกอรุกยะห์เนี่ยคือการเป่าการปัดการเป่านี่แหละฉะนั้นในสังคมบ้านเราเนี่ยนะท่านพี่น้อง ถามว่าเรื่องราวของรุกยะห์เรื่องราวของการปัดเรื่องราวของการเป่าอะไรเงี้ยมีไหม อ่าเรื่องราวของการปัดหรือเรื่องราวของการเป่าเนี่ยมีไหมมี ทำไมจะไม่มีเพราะนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองเรื่องราวของการปัดเป่าหรือว่าเรื่องราวของการรุกยะห์วันนี้ผมเรียกรุกยะห์กันแล้วกันเรื่องราวของการปัดเป่าเนี่ยในสมัยนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เคยเกิดขึ้นเพราะรุกยะห์คืออะไรไอ้คำว่ารุกยะห์ทำไมผมแปลว่าปัดเป่ารุกยะห์คืออะไรอันเอาซะตุลละตียุรักกีบิฮาซอฮิบัลอาฟะติกัลฮุมาวัสซะรอ คำว่ารุกยะห์เนี่ยก็หมายถึงว่าคำว่ารุกยะห์นี่ก็หมายถึงว่าการขอคุ้มครองจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันเอาซะ การขอคุ้มครองจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งที่ทำการปัดเป่าด้วยกับการคุ้มครองด้วยกับดุอาหรือการขอคุ้มครองจากอัลลอฮ์ตรงนั้นน่ะ ขอขอคุ้มครองโดยการปัดเป่าไปที่ใครซอฮิบันอาฟะติ โดยการปัดเป่าไปไปยังคนที่ถูกอะไรถูกประสบกับภัยอันนั้นภัยภัยพิบัติหรือภัยบาลาอันนั้นเช่นกัลฮุมมาปวดหัวอย่างรุนแรง วัสระหรือว่าคนชักคนที่ชักคนที่อะไรคนที่ชักคนที่เป็นเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตใช้การรุกยะได้ใช้การปัดเป่าได้แต่ทีเนี้ยพี่น้องครับวันนี้ในสังคมบ้านเราสิ่งที่น่ากลัว สิ่งที่น่ากลัวเกี่ยวกับเรื่องรุกยะ นะสิ่งที่น่ากลัวเกี่ยวกับเรื่องรุกยะเนี่ยก็คือเรื่องของชิริก เพราะอะไรเพราะไอ้เรื่องราวของการรุกยะการปัดเป่าแน่นอนว่ามันมีรูปแบบของอะไรของชัรอียะห์มันมีรูปแบบที่ศาสนาเรากำหนดว่าอย่างนี้ถูกอย่างนี้ไม่ถูกมันมีรูปแบบที่ชัดเจน แต่สิ่งที่น่ากลัวคืออะไรบ้านเราเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ท่านพี่น้อง คนที่ปัดเป่าเราก็จะเรียกเขาว่าอ่ะอ่ะเป็นหมอก็แล้วกันหมอปัดเป่า คนที่ปัดเป่าเนี่ยบางครั้งเดี๋ยวนี้ มีหลายรูปแบบบางทีเนี่ยไปขอบอกว่ามีโต๊ะย่อ มีโต๊ะนั่นช่วยมีโต๊ะนี่ช่วยนี่แหละคือสิ่งที่น่ากลัวพี่น้อง วันนี้เราต้องพูดความเป็นจริง ว่าไอ้เรื่องราวของการปัดเป่านี่จะยังไงก็แล้วแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือผู้ให้หายอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือผู้ให้เป็น วะมาฮุมบิดอรีนะมินอะฮัดินอิลลาบิอิซนิลลาห์ ไม่มีใครทำอันตรายใครไม่มีใครเล่นของใส่ใครไม่มีใครจะทำสะแฮดใส่ใครได้นอกจากการอนุมัติจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไปสิ หมอผีใช่ไหมล่ะ ทำไปเถอะทำไปเลยร้อยคน จะประสบความสำเร็จสักคนหนึ่ง จะโชคร้ายสักคนหนึ่งที่โดนของ ไม่ได้โดนทุกคนก็บอกแล้วไงอิลลาบิอิซนิลลาห์ยกเว้นโดยการอนุมัติของอัลลอฮ์ แต่ทีนี้เวลามีหมอที่เขาไปปัดเนี่ย หมอที่เขาไปปัดเนี่ยปัญหาคืออะไร ใช่คำว่ามันมีเงื่อนไขหนึ่งเดี๋ยวต่อไปเราคงได้คุยกันเงื่อนไขหนึ่งของคนที่จะปัดเป่าของคนที่จะรักษาด้วยกรุกยะให้หายเนี่ยมินอาฮลียะรุกี ต้องเป็นคนที่เป็นอาฮลีด้วยอันนี้ไม่ใช่ผมบอกนักวิชาการเขาบอก นักวิชาการส่วนใหญ่บอกว่าต้องเป็นอาลีของคนที่ปัดเป่าด้วย เออต้องเป็นอาลีนักวิชาการให้อาจารย์เดินมากันร้อยคน อาจารย์เดินมากันร้อยคน ถามว่าเขาปัดเป่าด้วยอะไรสมมติอ่านด้วยอายะกุรซี ร้อยคนเนี่ยจะมีสักสองสามคนที่อ่านอายะกุรซีแล้วชัยฏอนหรือว่ายินหรือสะแฮดที่ทำที่ใส่ใครต่อใครมาเนี่ย จะหายหรือจะเห็นผลเนี่ยสักคนหรือสองคน นี่แหละนักวิชาการถึงบอกว่าต้องมินอะฮลียะติรุกี อาลียะติรอกีต้องเป็นอะไรต้องเป็นคนที่อยู่ในพวกในกลุ่มของคนที่ปัดด้วยของคนที่เป่าด้วย แต่ทีนี้ไอ้เรื่องที่น่ากลัวที่เราต้องพูดก่อนที่จะไปเข้าเนื้อหาสาระของการปัดเป่าว่าปัดเป่ายังไงได้ปัดเป่ายังไงได้ไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วใครที่ทำหน้าที่ปัดเป่าได้ต้องมีลักษณะยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากัน เพราะวันนี้สังคมบ้านเรามันมีแบบนี้ท่านพี่น้อง ใครเจ็บไข้ได้ป่วยหน่อยโอ้โหผีเข้า ใครเจ็บเข้าได้ป่วยใครเจ็บไข้ได้ป่วยหน่อยโอ้โหยินเข้า ใครเป็นอะไรนิดอะไรหน่อยโดนของแบบเนี้ยเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเกิดในสังคมมุสลิม เพราะนบีเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า วะอิซามาริตุฟะฮุวะยัชฟีน เมื่อฉันป่วยให้นี่ให้นบีบอกนบีบอกเมื่อฉันป่วยฟะฮุวะยัชฟีนอัลลอฮ์ก็ให้เป็นผู้ให้หาย แต่ในขณะเดียวกันอัลลอฮ์ตะอาลาก็บอกว่าฟาอัตบะอาซาบาบา ให้เราเนี่ยยึดเอาหลักการรักษาด้วย ไม่ใช่ว่าพอเป็นอะไรเป็นนู่นเป็นนี่ไม่รักษาไม่ใช้ยาไม่หาหมอไม่อะไรทั้งสิ้นบอกอยู่อย่างเดียวฉันโดนของบอกอยู่อย่างเดียวฉันโดนยินบอกอยู่อย่างเดียวว่าฉันโดนชัยฏอนอยู่แค่นั้น ไม่ได้ ใช่นบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดชัดเจนนบีบอกว่าไงนบีบอกว่า ลีกุลลิดาอินดาวะหะดีษซอฮีฮ์รายงานโดยอิหม่ามมุสลิมเอามาจากท่านญาบิรลีกุลลิดาอินดาวะทุกโรคต้องมีวิธีรักษาทุกโรคต้องมียารักษา ฟาอุฟาอิซาอุซีบะดาวาอุนอัดดะบารออะบิอิซนิลลาห์แต่นบีก็ยังย้ำอีก เมื่อวันนี้เรารักษาแล้วตรงโรคแล้วมันตรงกับยานั่น บารออะบารออะเราบารออะบิอิซนิลลาห์เขาก็หายด้วยการอนุมัติจากอัลลอฮ์ไม่ใช่ยาอีกเหมือนกัน ไม่ใช่ยาให้หายอีกเหมือนกันใครไปบอกว่ายาให้หายชิริกอีกชิริกคอฟฟี่ เขาเรียกว่าชิริกที่มันสะสมแล้วต่อไปมันจะกลายเป็นความเชื่อที่กลายเป็นชิริกใหญ่ โอ้วันนี้ยานี่ดีนะยานี่ทำให้ฉันหายนี่แหละเขาเรียกว่าชิริกคอฟฟี่ วันนี้ผู้ที่หายไม่ใช่ยาผู้ที่ทำให้หายไม่ใช่ยาไม่ใช่น้ำนั่นไม่ใช่น้ำนี่แต่ผู้ที่ให้หายคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งที่น่ากลัวไปกว่านั้นพี่น้อง ผู้ที่เป็นรุกีรอกีผู้ที่เป็นคนปัดเป่า ทุกวันเนี่ยมันน่ากลัวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลือกให้เขาเป็นบุคคลซึ่งสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ สามารถที่จะปัดยินสามารถที่จะปัดชัยฏอนสามารถที่จะปัดไอ้เรื่องราวที่ไม่ดีออกจากคนคนนี้ได้ แต่กลับไม่ได้บอกว่าสิ่งที่ได้เนี่ยมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากลับพยายามจะบอกว่าฉันมีโต้ย่อนั่นฉันมีแม่เฒ่านั่นฉันมีโต้หยางนั่นฉันมีแม่หยางนี่ มาช่วย นี่แหละท่านพี่น้องคือสิ่งที่มันจะเป็นตัวทำทำให้เราเนี่ยสุ่มเสี่ยงกับเรื่องของชิริก ต้องเตือนกัน ต้องเตือนกัน เพราะเมื่อไรก็ตามมีสิ่งอื่นมาร่วมในการทำให้หายมีสิ่งอื่นมาร่วมในการรักษามีสิ่งอื่นมาร่วมในการถูกขอดุอาเหมือนกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็แสดงว่าเราไม่พ้นชิริกแน่นอน นี่แหละนบีถึงบอกเป็นประจำว่าให้อัลลอฮ์ให้นบีบอกเป็นประจำวะอานามินันวะมาอานามินันมุชริกีนวะมาอานามินันมุชริกีนฉันไม่มีฉันไม่ใช่คนทำชิริกเด็ดขาดฉันไม่ใช่คนทำชิริก แต่ว่าบ้านเราเนี่ยเห็นไหม ดูสิครั้งหนึ่งที่นบีเนี่ยครั้งหนึ่งที่นบีโดนซะฮัดเล่าให้ฟังท่านพี่น้องครั้งหนึ่งที่นบีโดนซะฮัดจากชายยิวที่เอาเส้นผมติดหวีของท่านนบีเนี่ยนะไปทำปมไปทำสิบเอ็ดปม ที่ทำของใส่นบี เด็กชายหนุ่มยิวเป็นยิวแล้วก็มายอมรับใช้ท่านนบีสุดท้ายเอาหวีของท่านนบีที่มีเส้นผมนบีเนี่ยเอาไปทำปมสิบเอ็ดปม แล้วก็เอาไปฝังใต้บ่อน้ำทำทำอะไรทำซะฮัดใส่ท่านนบี ทำซะฮัดใส่ท่านนบีนบีขอโตย่อเลยเปล่า นบีขอโตอะไรเลยเปล่านบีก็รักษาด้วยอายะกุรอานนบีก็รักษาก่อน แต่สุดท้ายพอมันไม่หาย ยิบรีนก็มาบอกกับท่านนบี ยิบรีนก็มาบอกกับท่านนบีว่าเด็กยิวคนเนี้ยมันทำซะฮัดใส่นบีโดยการอะไรโดยการเอาเส้นผมท่านนบีไปทำ สุดท้ายนบีก็ลงไปเอาอยู่ใต้บ่อใต้บ่อน้ำ ใต้บ่อน้ำก็ไปเจอเส้นผมท่านนบีแล้วสุดท้ายท่านนบีก็มาแล้วก็ขอดุอาต่ออัลลอฮฺตะอาลาอ่านด้วยอายะกุนอะอูซุบิร็อบบิลฟะลักกุนอะอูซุบิร็อบบินนาส สองอายะนี้ ครบสิบเอ็ดอายะพอดีกุนอะอูซุบิร็อบบิลฟะลักหนึ่งปมถูกแก้ไป มินชัรริมาคอลัก ถูกแก้ไป อ่านจนกระทั่งจบสุเราะห์กุนอะอูซุบิร็อบบินนาสสิบเอ็ดปมพอดีสิบเอ็ดอายะพอดีนบีบอกตัวย่อไหมไม่ได้บอกนบีบอกตัวแม่แม่เฒ่าไหมไม่ได้บอกทั้งหมดคือขอจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือรูปแบบของท่านนบี วันนี้ท่านพี่น้องครับคนที่รักษาใครได้คนที่อะไรคนที่ปัดเป่าใครได้ขอให้เราบอกกับใจของเราอยู่ตลอดเวลาว่าสิ่งนี้มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ต้องไปบอกว่ามีอะไรไม่ต้องไปบอกว่ามีโต๊ะย่อไม่ต้องไปบอกว่ามีโต๊ะหยังไม่ต้องไปบอกว่ามีแม่เฒ่าไม่ต้องไปบอกว่ามีแม่แม่นู้นแม่นี้ไม่ต้อง บอกว่าเรามีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพอแล้ว บอกว่าเรามีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพอแล้ว และเราก็รักษาไปตามอะไรไปตามสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินฮามแล้วก็ให้กับเรา นี่คือการรักษารุกยะห์ นี่คือการรักษารุกยะห์ เพราะมีหลายต่อหลายอายะห์ที่คนมาถามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าทำยังไงทำยังไงนบีจะบอกให้ไปรักษาด้วยยาก่อนนบีจะบอกให้ไปรักษาด้วยกับวิธีธรรมชาติก่อนสุดท้ายถ้าไม่ได้แล้วก็ค่อยอะไรค่อยมาหาวิธีที่เป็นการขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับรูปแบบของการรุกยะห์ ฉะนั้นพี่น้อง วันนี้ไอ้รุกยะห์เนี่ยไอ้คำว่ารุกยะห์ไอ้คำว่าเรื่องของการปัดเป่าเรื่องของการอะไรเนี่ยเนาอานมันมีสองชนิด วันนี้ไอ้การปัดเป่าเนี่ยมีสองชนิด ชนิดที่หนึ่ง ดูนะท่านพี่น้องชนิดที่หนึ่ง มากานาคอลียันมินัชชิรกี เรื่องประเทศประเภทที่หนึ่งในเรื่องของในเรื่องของการปัดเป่าเนี่ยประเภทที่หนึ่งเขาเรียกว่าประเภทที่ไม่มีชิริกมาร่วมปะปนด้วย ไม่มีชิริกมาร่วมปะปนด้วยโอ้โหอย่างนี้แน่นอนเป็นเรื่องที่บทบัญญัติห้ามไอ้เป็นเรื่องที่บทบัญญัติอนุมัติอนุญาต ถ้าไม่มีชิริกเข้ามาปะปนทำได้เลย สามารถที่จะรุกยาได้เลยแล้วเดี๋ยวเราค่อยดูคุณสมบัติว่าคนที่จะเป็นคนที่ปัดเป่าต้องเป็นยังไง แต่อันที่หนึ่งต้องไม่มีชิริกมาร่วมถ้าไม่มีชิริกมาร่วมปัดเป่าไปเถอะไม่เป็นไร ยังไงไม่มีชิริกมาร่วม บิอายะกรออาลันมารีดิชัยอันมินัลกุรอานเอายูอาวิซุบิอัสมาอิลลาอิวะซิฟาติพอแล้วพอแล้วพี่น้องนี่คือการปัดเป่าที่ดีที่สุด ปัดเป่าที่เป็นรูปแบบที่ศาสนาอนุญาต โดยการที่อะไรยักรออูอาลันมารีดโดยการการปัดเป่าเนี่ยโดยการที่เราอ่านอายะกุรอาน ให้คนที่ป่วยคนนั้นอ่านอายะกุรอานให้คนที่ป่วยคนนั้นมีนั่นกุรอานไม่ว่าจะเป็นอ่านกุรอานเอาอยู่เอาวิซหรือว่าเราขอคุ้มครองบิอัสมาอิลลาอิวะซิฟาติ ขอคุ้มครองด้วยนามชื่อของอัลลอฮ์และคุณลักษณะของอัลลอฮ์พอแล้วไม่ต้องไปขอตัวย่อช่วยไม่ต้องไปครอบตัวย่อไม่ต้อง ผมไม่รู้เหมือนกันว่าใครจะครอบครูใครจะครอบอะไรไม่ต้องครอบ สิ่งเหล่านั้นถ้าหากว่าทำให้เราไปเชื่อว่ามีตัวย่อให้มีความมีตัวย่อมีความสามารถเหมือนอัลลอฮ์ฟันธงเลยชิริก ฟันธงเลยชิริก และชิริกไปไหนพี่น้องชิริกชิริกเหมือนผมพูดชิริกชิริก ชิริกไปไหนชิริกจำไว้เลยละหมาดไปเถอะร้อยปีละหมาดจนตายไปเลยเอ้า ก็ไม่ได้อะไรจากอัลลอฮ์ เพราะเมื่อไรมีชิริกให้ทำดีแค่ไหนก็ไม่ได้อะไรจากอัลลอฮ์เพราะอะไรอินนัลลอฮะลายักฟิรุอัยยุชรกะบิฮิวะยักฟิรุมาดูนะซาลิก อัลลอฮ์ตะอาลาโทษอื่นๆอภัยโทษให้ได้หมดแต่ชิริกเนี่ยไม่อภัยโทษให้ นี่ ฟะมันอัชรฟะมันอัชรกะฟะกอดฎัลละฎอลาลัมบะอีดะใครชิริกอัลลอฮ์กลัวที่สุดหลงผิดกลัวที่สุดว่าจะหลงทางนี่แหละ ว่าไม่ยุชริกบิลลาห์ อัลลอฮ์พูดชัดเจนว่าไม่ยุชริกบิลลาห์ฟะกอดฎัลละฎอลาลัมมุบีนะแล้วใครมีการตั้งภาคีนะถือว่าหลงผิดอย่างเห็นเห็น หลงผิดอย่างชัดเจนนี่คือสิ่งที่ต้องระวัง วันนี้นะถ้าคนที่อัลลอฮ์ให้คนที่เป็นผู้สามารถปัดเป่าได้เนี่ยท่านพี่น้องไม่ต้องเยอะหรอกแค่อ่านกุรอานอายะหนึ่งสองอายะนี่มันก็แทบจะไม่ไปไหนแล้วเพราะใครเพราะเราไม่ได้เป็นคนให้หายใครเป็นคนให้หายอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้หาย นี่คือประเภทที่หนึ่งของของอะไรประเภทที่หนึ่งของการปัดเป่า ปัดเป่าแบบไม่มีชิริก อย่างเช่นอะไรอย่างเช่นเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นในสมัยของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอิหม่ามมุสลิมรายงานเอามาจากท่านอัลฟอิบินมาลิกบอกว่าไงกุนนานุรกีฟินญาฮิลียะฟะกุนนายารอซูลุลลอฮ์ไกฟะตะรอซาลิก ฟะกอนอาริดูอะลารุกอกุมลาบะซะบิรรุกอมาลัมตะกุนชิรกันหะดีษซอฮีฮ์นบีบอกอย่างนี้ท่านอับดุลลอฮ์อิบินท่านอัลฟอิบินมาลิกเนี่ยมาหาท่านรอซูลแล้วบอกว่า รอซูลท่านมีความคิดยังไงกับการที่เราปัดเป่ากันในยุคยาฮิลียะยุคยาฮิลียะก็มีการปัดเป่ามีการปัดมีการเป่า ฟะกุนนายารอซูลุลลอฮ์เกฟะตรอซาลิกเราก็ถามรอซูลว่ารอซูลไอเรื่องราวของการปัดไอเรื่องราวของการเป่าด้วยอายะกุรอานเป่าด้วยด้วยการอิยาซุบิลลาห์ด้วยการคุ้มครองจากอัลลอฮ์เป่าด้วยการนามชื่อของอัลลอฮ์การปัดเป่าเนี่ยท่านมีความคิดว่ายังไงนบีบอกว่า อาริดูอาลารุกอกุมลาบะซะบิรุกอนบีบอกงี้นบีบอกไปบอกเลยไปบอกคนที่ปัดเป่าไปบอกว่าคนปัดเป่าปัดเป่าได้ลาบะซะบิรุกอไม่เป็นไรไปปัดเป่าเถอะ วันนี้ใครมีปัญหาโดนยินโดนชัยตอนมีไข้ปวดหัวตัวร้อนปัดเป่าได้ด้วยอายะกุรอาน มาลัมตะกุนชิรกันนบีบอกแค่นั้นแหละนบีบอกปัดเป่าได้ไม่มีปัญหาตราบใดที่ไม่มีเรื่องของชิริก เหมือนที่ผมบอกไปไม่เอาตัวย่อมาเกี่ยวระวังระวังนะเดี๋ยวตัวย่อจะช่วยนิ่งๆนะเดี๋ยวตัวย่อจะช่วยแล้วนะอย่างนี้ไม่ได้ อย่างนี้ถือว่าชิริก ไปเอาคนอื่นมาไม่ได้นี่คือประเภทที่หนึ่ง ประเภทที่สองมาลัมยากุนคอลียันมินัชชิรกีประเภทที่สองเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเป็นการปัดเป่าที่มีชิริกปะปน ฮาดานะฮยุนอานิรุกียะอันนี้ถือว่าอานิรุกยะอันนี้ถือว่าเป็นรุกยะที่ห้าม เป็นรุกยะที่ห้าม เพราะอะไร ปะปนปะปนยังไงเช่น ปะปนโดยการเขียนเป็นตัวแปะทำเป็นไอ้นั่นแปะแปะด้วยอายะนู้นถึงแม้จะแปะด้วยอายะกุรอาน เขียนเป็นอะไรเอาเอาหนังเอาหนังเอาหนังอะไรเอาหนังวัวเอาน้ำมันเอาอะไรมาทาอย่างเนี้ย เอาน้ำมันเอาอายะเอาอะไรต่ออะไรมาแปะอย่างเงี้ยไม่ได้ อย่างเงี้ยมาแปะไม่ได้ ถ้ามาแปะแบบนั้นนบีพูดชัดเจนว่าอินนัรรุกอวัตตะมาเอ็มวัตเตาละชิรกุล วันนี้การปัดเป่าที่เอาอื่นมาที่ไม่ใช่อายะกุรอานเอาอื่นมาแปะเอาอื่นมาติด หรือว่าการห้อยการแขวนแบบนี้ชิรกุลถือว่าเป็นชิริกฉะนั้นท่านพี่น้องครับวันนี้ผมถึงบอกว่าไปเถอะจะใครจะปัดใครจะเป่าไม่ได้มีปัญหาแต่ขอให้ปัดเป่าอยู่ในหลักการของบทบัญญัติที่ไม่มีการแอบแฝงด้วยชิริกไม่ว่าจะเป็นชิริกตัวย่อไม่ว่าจะเป็นชิริกยินไม่ว่าจะเป็นชิริกโดยการเขียนนู่นเขียนยันเขียนอะไร สิ่งเหล่านี้ถ้าไม่มีถือว่าเป็นเรื่องของการปัดเป่าที่ใช้ได้แต่ถ้าเมื่อไรมีสิ่งเหล่านี้การปัดเป่าก็กลายเป็นชิรกกลายเป็นชิริกที่น่ากลัวสุดท้ายต้องขอกล่าวคำว่าวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ديننا الإسلام.
เตือนใจให้จดจำ อาจารย์ชาฟีอี จันปอด